ลี่ก็ไม่รู้นะคะว่าอพาร์ตเมนต์ที่อื่นจะล้างเครื่องกรองไหมแต่ว่าที่นี่ต้องล้างทุกเดือนค่ะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกของการล้างเครื่องกรองหลังจากติดมาแล้ว 1 เดือนเรื่องมีอยู่ว่าหลังจากติดเครื่องกรองมาแล้ว
เรื่อง
ช่างก็บอกว่าให้ล้างทุกเดือนแล้ววันนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องล้างแล้วค่ะหลังจากที่ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วช่างก็เคยบอกเรานะว่าล้างยังไง
แล้ว ค่ะ
แต่ว่าก็จำไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามันนานมากแล้ว ผู้ช่วยก็เลยโทรถามช่างนะคะ ว่าการล้างเครื่องกรองมีขั้นตอนอะไรบ้าง เราก็ทำตามที่ช่างบอกนะคะ
บ้าง
แต่ว่าขั้นตอนแรกมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงจากปุ่มปิดเปิดมันเยอะมากเลยค่ะทำให้เรางงไปหมดพอเราล้างเครื่องกรองเสร็จก็ลองเปิดน้ำดูน้ำยังใสอยู่เลย
เนื่อง พอ
ช่างบอกว่าที่น้ำใสนั้นก็เพราะว่ายังสะอาดอยู่ค่ะ เครื่องกรองก็จะมีทั้งหมด 3 ถังนะคะ ถังแรกก็จะกรองพวกสนิมโคลนค่ะ ถังที่ 2 ก็จะกรองเรื่องกลิ่นสีประมาณนี้ที่
ถัง
3 ก็จะกรองเรื่องพวกหินปูนค่ะวันนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ
ค่ะ
ในการล้างเครื่องกรองแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว พอลองเปิดน้ำดูคือน้ำใสสะอาดมาก นี่ก็บอกผู้ช่วยเลยนะว่าต้องล้างทุกเดือนนะ ถึงแม้ขั้นตอนอาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าก็คุ้มอยู่กับสิ่งที่ได้คือน้ำใสสะอาดมาก และนี่ก็บอกผู้ช่วยทุกคนเลยนะ ตอนที่มาล้างเครื่องกรองต้องใส่รองเท้ากันน้ำหรือว่ารองเท้าบูทลี่ก็กลัวไฟดูดไฟช็อตหรือว่าไฟรั่วแถวตรงนั้น
ด้วย
เนื่องจากตรงนั้นมีปั๊มน้ำแล้วก็ระบบไฟลี่ก็กลัวไฟดูด